สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาส่องหุ้นอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในกลุ่มธนาคารนะครับซึ่งมีพี่ๆ FC เนี่ยขอเข้ามาทางคอมเมนต์อีกเช่นเดิมนะครับนั่นก็คือ CREDIT หรือธนาคารไทย CREDIT จำกัดมหาชนครับเดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันก่อนนะครับใน Time Frame Month สำหรับ CREDIT เนี่ยกราฟใน Time Frame Month ก็อาจจะมีให้เราดูไม่เยอะนะครับเนื่องจากเขาเนี่ยก็เข้าตลาดมานะตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับของปี 2024 เมื่อเข้าตลาดมาแล้วช่วงแรกเนี่ยก็ชัดเจนว่าราคาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับว่าช่วงที่ราคามีการย่อตัวลงมาเนี่ยราคานะครับลงมาแล้วนะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์จาก high ที่สูงที่สุดครับลงมาจนถึงจุดที่เป็น low ที่ต่ำที่สุดนะโซนปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 48% นะครับสำหรับราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 17 บาท 20 สตางค์เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา 17 บาท 20 สตางค์เนี่ย ราคานี้นะครับอยู่ตรงไหนนะของแนวรับแนวต้านผมอาจจะต้องขออนุญาตนะครับขยาย time frame นะไปใน time frame week นะครับเพราะว่าจะได้ดูจุดสังเกตที่มีนัยสำคัญให้ชัดเจนนิดนึง ผมจะใช้ Fibo นะครับแบบ retracement แล้วก็จะลากแบบขาลงนะครับซึ่งผมจะใช้ high ของแท่งนี้นะที่ราคา 30 บาท 25 สตางค์ซึ่งเป็น high ที่สูงที่สุดของเขานะครับแล้วก็จะใช้ low ของแท่งนี้นะครับที่ราคา 25 บาท 75 สตางค์นะซึ่งเป็น low แรกครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่วงที่ราคามีการย่อตัวลงมาเนี่ยราคามาตามกรอบเส้นนัยยะไหมนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยเมื่อเจอเส้นนัยยะสำคัญนะครับเขามีอาการยังไงนะ ช่วงที่ราคาเนี่ยหลุดแถวๆเส้นนัยยะตรง 25 บาท 75 สตางค์เนี่ยราคาก็หลุดลงมาผ่านเส้นนัยยะลบ 38.2 นะครับผ่านเส้นนัยยะ ลบ 60.8 นะครับแล้วก็ลงมาจนถึงแถวๆเส้นนัยยะลบ 200 ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อราคาเนี่ยย่ำอยู่นะแถวๆเส้นนัยยะลบ 200 เนี่ยราคาก็กลับขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ ไป test แถวๆเส้นระยะลบ 38.2 ด้านบนนะครับ แล้วไป test แล้วเนี่ยไม่ผ่านนะราคาก็หลุดลงมานะครับ ที่โซนล่างอีกครั้งหนึ่งจากนั้นเนี่ยนะครับสังเกตได้ว่าราคาเนี่ยก็จะแกว่งตัวนะครับอยู่ในเส้นระยะ ตรงลบ 160.8 กับเส้นระยะ ลบ 138.2 นะครับหากใครเนี่ยถ้าเป็นสาย Fibo นะแน่นอนว่าในกรอบนี้เนี่ยทั้งขึ้นนะครับและลงเนี่ย มันมีโอกาสนะครับมันมีโอกาสประมาณ 90% นะครับในกรอบนี้นะก็แน่นอนว่าสาย Fibo เนี่ยน่าจะได้ในกรอบนี้ไปนะครับประมาณ 3 รอบจากนั้นเนี่ยเมื่อเส้นระยะตรงลบ 160.8 เนี่ยเอาไม่อยู่นะครับทีนี้ก็หลุดมาที่เส้นระยะลบ200นะครับแล้วเหมือนราคาจะหลุดลงมาด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยณโซนปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยกลับขึ้นไป test แถวๆเส้นระยะลบ200นะครับแล้วก็ ย่ำอยู่แถวๆนี้นะสำหรับราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 17.20 บาท ณตอนนี้เนี่ยยืนเหนือเส้นระยะนะครับลบ200ที่ราคา 17 บาท 10 สตางค์ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา 17.20 บาทเนี่ยราคานี้นะครับถูกแพงยังไงนะน่าสนใจหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ งบการเงินกันนะครับ มาดูในส่วนของงบการเงินครับ เป็นงบไตรมาส 1นะของปี 68 สินทรัพย์รวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 188,000 ล้านนะครับหนี้สินอยู่ที่ประมาณ 164,000 ล้าน ถ้าดูจากหนี้สินเนี่ยแน่นอนว่าเกินครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์ แต่ว่าเขาเนี่ยเป็นธุรกิจทางด้านการเงินนะครับหนี้สินตรงนี้เนี่ยอาจจะ นำมาประเมินได้ลำบากนะครับ สำหรับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 23,000 ล้าน ถ้าดูจากส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ต้องถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ ตั้งแต่ปี 65 นะครับถึงปัจจุบันเนี่ยส่วนของผู้ถือหุ้นของเขาก็เพิ่มขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องนะ สำหรับรายได้รวมครับไตรมาส 1 ของปี 68 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,600 ล้านนะครับ ถ้าดูจากรายได้รวมเนี่ย ตั้งแต่ปี 65 นะครับถึงปี 67 เนี่ยรายได้รวมของเขานะครับก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะ ในส่วนของกำไรสุทธิครับไตรมาส 1 ของปี 68 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 900 ล้าน ถ้าดูจากกำไรสุทธิเนี่ยก็สอดคล้องนะครับกับรายได้รวมนะเนื่องจากกำไรสุทธิของเขาเนี่ยตั้งแต่ปี 65 นะครับถึงปี 67 เนี่ยกำไรสุทธิของเขาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 21,000 ล้านนะครับเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ 23,000 ล้านนะครับ แน่นอนว่าณปัจจุบันเนี่ยเราซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนะ มูลค่าของเขาโดยประมาณอยู่ที่ 23,000 ล้านใช่ไหมแต่เราจ่ายซื้อตอนนี้ก็ 21,000 ล้านนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมมองว่าราคาเนี่ยอยู่ในโซนถูกนะ เป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊กนะครับมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ประมาณ19บาท38สตางค์นะเราซื้อตอนนี้ก็17บาท20นะครับ19บาท38สตางค์อยู่โซนไหนนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณแถวๆโซนนี้นะครับ อยู่แถวๆประมาณโซนนี้นะระหว่างเส้นระยะ ลบ 160.8 กับเส้นระยะลบ 138.2 นะครับประมาณแถวๆนี้ สำหรับอัตราส่วนเงินปันผลหรือเปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ย ผมมองว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ชอบเกิน 3% ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันนิดนึงครับ มาดูในส่วนของข้อมูลผู้ถือหุ้นครับเรื่องของเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float เนี่ยถ้าดูจากหน้าเว็บนะครับอยู่ที่ประมาณ 18% ผมไปเช็คในสตรีมมิ่งมานะครับอยู่ที่ประมาณ 2% นะถ้าดูข้อมูลนะครับทั้งจากหน้าเว็บแล้วก็ในสตรีมมิ่งเนี่ยก็ต้องถือว่ามีรายย่อยนะครับอยู่ในหุ้นตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ รายใหญ่ครับถือในนามบริษัทนะอยู่ที่ประมาณ 50% ครับ จากกราฟนะครับแล้วก็เรื่องของงบการเงินนะผมมองว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยที่ 17 บาท 20 สตางค์เป็นราคาที่อยู่ในโซนถูกนะครับ เนื่องจากจุดที่1นะก็เรื่องของมูลค่าหลักทรัพย์นะครับตามราคาตลาดหรือ Market Cap อยู่ที่ประมาณ 21,000 ล้านนะเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ 23,000 ล้านผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยเราซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนะครับตรงนี้เป็นจุดที่1นะจุดที่2ก็เรื่องของมูลค่าหุ้นทางบัญชีครับอยู่ที่ประมาณ 19 บาท 38 สตางค์เราซื้อตอนนี้ก็ 17 บาท 20 สตางค์นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราซื้อได้ถูกกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีนะฮะตรงนี้เป็นจุดที่2ครับ ในความคิดส่วนตัวครับสำหรับสายสะสมอย่างผมก็ต้องถือว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ สำหรับทั้งสายสะสมนะครับแล้วก็สายเทคนิคด้วยราคาณปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 17 บาท 20 สตางค์นะซึ่งณตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยอยู่ แถวแถวเส้นระยะลบ200นะครับที่ราคา 17 บาท 10นะ ราคาณปัจจุบันเนี่ยยืนอยู่เหนือด้วยก็ต้องถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับเนื่องจากถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยสามารถ ย่ำได้นะแถวแถวเส้นระยะลบ200นะ ที่ราคา 17 บาท 10แล้วไม่หลุดเนี่ยนะครับผมมองว่ามีโอกาสนะที่ราคาจะกลับขึ้นไปนะครับแถวๆเส้นระยะ ลบ160.8ที่ราคา 18 บาท 70 สตางค์นะครับตรงนี้เป็นต้านแรกนะครับเนื่องจากในกรอบนี้เนี่ย ทั้งขึ้นนะครับและลงในกรอบนี้มันมีโอกาส 50% นะครับและถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยสามารถกลับขึ้นไปเทสแล้วก็สามารถย่ำได้นะครับแถวๆเส้นระยะลบ160.8นะที่ราคา17 บาทที่ราคา 18 บาท 70 สตางค์เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าไปเทสและย่ำได้เนี่ยผมมองว่า ก็มีโอกาสนะครับที่ราคาจะกลับขึ้นไปแถวๆเส้นระยะ ลบ 138.2 อีกครั้งที่ราคา 19 บาท 80 สตางค์นะครับ ซึ่งในกรอบนี้นะครับระหว่างเส้นระยะลบ 160.8 นะครับ กับเส้นระยะลบ 138.2 เนี่ยทั้งขึ้นนะครับและลงในกรอบนี้มันมีโอกาส 90% คล้ายๆกับโซนนี้นะครับคล้ายๆกับโซนนี้ ซึ่งผมมองว่า แนวต้านถัดไปก็คงจะเป็นแถวๆเส้นระยะลบ 138.2 นะครับที่ราคา 19 บาท 80 แต่ณปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะต้องลุ้นนะครับให้เขายืนอยู่เหนือเส้นระยะ ลบ200ก่อนนะครับ ยืนอยู่เหนือเส้นระยะลบ200นะครับแล้วก็ย่ำได้ไม่หลุดนะก็มีโอกาสนะครับที่จะไปเจอกันที่ต้านแรกครับแถวๆเส้นระยะลบ 160.8 ที่ราคา 18 บาท 70 สตางค์นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ CREDIT หรือธนาคารไทย CREDIT จำกัดมหาชนครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีหุ้นตัวไหนอยากให้ผมทำการบ้านก็ลองส่งเข้ามานะครับทางคอมเมนต์นะไม่ว่าจะเป็นหุ้นเล็กหุ้นใหญ่ก็ลองส่งเข้ามาครับเดี๋ยวผมก็จะไปหาข้อมูลนะแล้วก็นำกลับมาทำการบ้านให้อีกเช่นเดิมครับ ในส่วนของการวิเคราะห์ครับหากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและในส่วนของช่องครับเช่นเดิมนะผมก็ต้องขอฝากช่องด้วยนะครับหากชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปผมด้วยนะยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ